เรามาคนแรก อันนั้นใครพี่เมฆ โอเค ไง มาคันแรกแบบเท่ๆ <laughs> เหงื่อท่วมเลย
ร้อน
<laughs> สวัสดียามเช้านะคะ พบกับ Weekly Story อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไป Family Trip Wayfarer 41 เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้นะคะก็มาถึงปั๊มจุดนัดจุดที่1ของ พี่ๆสายคลอง เขาก็จะนัดกันที่จุดนี้เป็นจุดแรกตี 5:30และ เรามาถึงคันแรกอีกแล้วทริปนี้เป็นไง เราไม่เคยจะพลาด เพราะเราเป็นวัยรุ่นนอนน้อย <laughs> พอเราออกทริปทีไรเราก็จะตื่นเต้นตลอดนอนไม่ค่อยหลับ
ไม่ต้องบอกปกตินอนกลางวัน
ปกตินอนกลางวันกลางคืนก็จะตาตื่นๆอย่างนี้ แต่เดี๋ยวพอแดดเริ่มออกแล้ว
ไม่รู้ว่าดีดอะไรแต่ก็ตอนกลางคืนก็ตาตื่นตลอด
พอเดี๋ยวว่าถ้าแดดเริ่มออกแล้วนี่
ง่วง
ตาอย่างเงี้ย <laughs> โหดูเหงื่อดิ
โคตรร้อน
นี่ขนาดแบบตี 5:30นะ แดดยังไม่มายังร้อนขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร เรามันสายขี่อยู่แล้ว เราไปท้าแดดกัน
ใช่
<laughs> โอเคค่ะ
เพราะว่า 45 องศา
จริงเหรอ 45 เลยเหรอ
เออ
โอ้ my god โอเค ระหว่างนี้เราก็รอพี่ๆที่เหลือ เดินทางมาถึงแล้วเราก็จะเดินทางไปยังจุดต่อไปเพื่อไปรวมกับ พี่ๆสายอื่น
กลุ่มนครนายก
กลุ่มนครนายกก่อน
สายนครนายก
โอเค แล้วเจอกันค่ะ ว้า
สายคลองครับ3 คนเวฟ้า เหลือคน
<laughs> โอเค ถึงจุดที่2แล้วนะคะ สายคลองและนครนายก รวมตัวกัน รอสมาชิกที่เหลือเพิ่มเติม นี่ หลังจากที่เราได้รวมตัวกับพี่ๆสายนครนายกแล้วนะคะ เมื่อสมาชิกมาครบแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะทริปนี้นะคะ พวกเราก็เลือกที่จะเดินทางผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ส่วนที่ขี่ๆอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคลอง 14 ไปออกสุวินทวงศ์หรืออะไรสักอย่างนะคะ ไม่แน่ใจเลยเพราะว่าทริปนี้เราขับตามอย่างเดียวค่ะ แต่เส้นนี้ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ไปเที่ยวไหนจ๊ะวันนี้
ไปจันทบุรี
ไปตีเมืองจันทร์เหรอ
ใช่
เฮ้ย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ปะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวคืนนี้เราจะเคี้ยวและมองข่าว
ความเด็ดเดี่ยว ขี่กันมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็มีโทรศัพท์เข้ามาจากพี่ๆสมาชิกอีก2คันนะคะ บอกว่าเติมน้ำมันอยู่ปั๊มข้างหลังนี่ให้จอดรอก่อน โอเค พวกเราก็พากันจอดรอข้างทางกันแบบนี้เลย และขออนุญาตแซวคุณพี่โลเอสคันนี้ก่อนเลยนะคะ ขี่มาอยู่ดีๆก็อยากจะชิลเฉยไอเราก็นึกว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่าที่ไหนได้อยากจะกินลมชมวิวซะงั้น เห็นบรรยากาศดีนี่ไม่ได้เลยสงสัยจะคิดถึงเมียนะคะ คือขบวนเขาไปนู่นกันแล้วค่ะ เนื่องจากช่วงที่เราเดินทางไปทริปกันนะคะ ก็ตรงกับวันหยุดยาวค่ะ ก็จะเจอพี่ๆไบเกอร์จากหลายๆกลุ่มตลอดทางเลยค่ะ และถ้าเห็น 41 ไปปาดหน้าใครก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พอตั้งแต่ขี่ทริปกันมาหลายๆทริปเนี่ย พวกเราจะรวมตัวกันได้ดีเฉพาะเวลาถ่ายรูปแล้วก็ตอนแวะปั๊มเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นก็จะกระจัดกระจายกันเป็นดาวลูกไก่เลยค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงพวกเราจะซิ่งนะคะ ก็ซิ่งแบบมีมารยาทและก็เน้นความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ จะไม่รบกวนผู้ร่วมทางท่านอื่นแน่นอนค่ะ ถึงไหนแล้ว
ไม่รู้
ปตท.หนองใหญ่
รู้ได้ไงว่ามันใหญ่
มันก็ใหญ่อยู่นะ
หมายถึงหนอง
หมายถึงปั๊ม
อ๋อ
<laughs> หัวจะปวด ฮ่า ตอนขี่มาช่วงเช้าก็ ถือว่าอากาศไม่ร้อนมากนะคะกำลังขี่แบบสบายๆแต่ตอนนี้เริ่มมีแดดละ รู้สึกว่าต่อไปน่าจะเริ่มร้อนละ ใช่ไหม ขี่มาก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีแดดละน่าจะแบบ กำลังจะร้อนฉ่ำ พบชายนิรนามหนึ่งคน ไม่รู้ดีดอะไรยืนสูบบุหรี่ตากแดดขนาดนั้น คิดว่าเขาโดนตัวไหนมาคะ นี่ ทำทรง โอ้โห หล่อมากมั้ง นี่ <laughs> นี่เสยผมไปหนึ่งไหน แว่นดำ
อันนี้เราอยู่ปั๊มหนองใหญ่นะครับ
หนองใหญ่วงศกรครับ ใช่ เย็ดมา
เดี๋ยว
ท้องสี่
แนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับ ร้อนครับไม่ต้องมากันแล้ว ซ้อมตรงนรก ซ้อมตรงนรก ซ่อมแล้ว
เป็นไงครับ
อย่างร้อนนี่ขนาดเช้า
เช็คก่อนก็ได้เช็คหมด
ส่งเมียดิ
เป็นไงเมียก่อน
เดี๋ยวเมียด่า
เป็นไงครับจานดอท
ฮะ
เป็นไงครับ
เพื่อนแดกไปแล้วครับ
เฮ้ยมาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ถึงแล้ว
จานป้าเป็นไงครับ
ร้อน ขัดล้อเนี่ย
ไม่ได้
สภาพอากาศเป็นไงคะ
เย็นดี
เย็นดี ถามจริง
ถามพี่โก้เด็
เย็นดีครับ ตาย
นี่ไม่ได้ นี่อากาศตอน8 โมงก็จะบ้าตายแล้ว โอ้ my god
ครับถ้าไปวันนี้ทันไหมครับ ใช่เพราะว่ามี
อันนี้เรามาแวะทำอะไรกันคะ
ไม่รู้
<laughs> ทำบุญค่ะ
ก็
จะเป็นไงสภาพตอนนี้เปียกไปทั้งตัวละ
ช่วงบ่าย
ไม่เปียก เย็น
นี่เย็นจริงป่ะ
ใจเย็นก็เลยเย็น
โอ้โห
อ๋อ
บ้านแสงจันทร์จันทบุรีค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ไปส่งตอนไหนได้อะ
เรามาแวะทำบุญกัน ก่อนจะเข้าที่พัก
กล้องไหนกล้องไหนบอกด้วย
วีซ่าหมดแล้ว วีซ่าเที่ยวมา ปีนี้วีซ่า
แดดจ้ามากจ้า ท้าแดดสุดๆ
ใช้ทิ้งได้ไหมครับ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
โอเค ตามนั้นแหละ
หน้าตาดูมีความสุขแล้วเหมือนพกเมียมาด้วยนะ
มันก็เย็นนะพี่แต่มันก็ ร้อนรุ่มอยู่ดิ
สุกไหม
ไม่สุกค่ะ
สุก
ไม่สุกค่ะ
จะสุกแล้ว
ใครบอกร้อน คิดว่ามัน0 องศา
พี่เบสกลับวันไหนพี่
ผม
อ๋อพรุ่งนี้เหมือนกัน
กลับวันไหนพรุ่งนี้เหมือนกันนี่เอาแล้วมันมีวันอื่นเนี่ย
ก็มีพวกนอน2 คืนไงพี่
ใครวะ
ทริปนี่เขา2 คืนนะที่เขาลงวันอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
นี่เรามาทำอะไรกัน
ไม่เอาคิดถึง กลับไปดู
เดี๋ยวเมียอยู่คนเดียว
มึงถ่ายกล้องหลังง่ายกว่าเหรอวะ เนาะ
พบนักท่องเที่ยวสองคน กำลัง จะถ่ายรูป ท่ามกลางแดด 40 กว่าองศา ของเขานั้น เอายังอ่ะ หนึ่งสองสาม
แค่นี้กูก็เอาแล้วเนี่ย แค่นี้กูก็เอาต่อ
อันนี้ feel เหมือนแบบ โจคุมซอยอ่ะ
ไม่ผมเป็นคนใจเย็นพี่
จริงปะเนี่ย
จริง
ทำอะไร
ตกปลา
<laughs>
โถมันไม่เห็นร้อนเลย
ถามจริง
แค่ใจเราเย็นทุกอย่างมันก็เย็นด้วย
แน่แน่ อันนี้เราก็เดินไปที่ไหนกันคะคุณ
ไม่รู้
โตโต้ คุณเดินมาคุณไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ไม่รู้ที่อะไรเลยสักอย่าง
โอ้โหคุณไม่ศึกษาเส้นทางเลย
ไม่เคยศึกษา
<laughs>
ศึกษาเวลาหลง
โอ้ ลมเย็นมาก โอ้ ช่วงเย็นริมทะเลคนเยอะมาก เพราะว่าตอน กลางวัน เล่นไม่ไหวแดดร้อน ตกเย็นมาคนมาเล่นน้ำเต็มเลย ว้าว บรรยากาศดีลมเย็นมากๆเลย สิคนเต็มเลยทริปนี้นะคะเราก็พักกันที่คาบาน่าบีช เจ้าหลาว จะบอกว่า ฉันมา เดินเล่น ริมหาดคนเดียวเพราะว่าพี่โต้เมาแล้ว ทุกคน <laughs> 6 โมงกว่า6 โมงเย็นเมาซะและ ฮ่าย ทุกงานจริงๆ แต่คนเยอะมาก ตอนนี้ริมหาดก็คือคนออกมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศดีลมเย็นสบาย หลังจากกิจกรรมยามค่ำคืนนั้นนะคะ เราก็ได้ร่วมปาร์ตี้กันแบบสนุกสุดเหวี่ยง และก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ได้รับ patch Full Member เต็มตัวกันด้วยนะคะ บอกเลยว่ากิจกรรมยามค่ำคืนของเรานี้มันกันจนภาพตัดกันไปเลยทีเดียวค่ะ และก็เหมือนเคยนะคะ เราสองคนก็ไม่เคยตื่นทันอาหารเช้าโรงแรมเลยสักทริป ลำบากขี่หาข้าวกินกันอีกทีนี้ แดดก็ร้อน ขี่วนไปจ้ะ หาที่ลงไม่ได้สักที
กำลังวุ่นวายกับการหาข้าวกลางวันกิน <laughs> หาร้านข้าว สวยยาก เออให้พี่แปงนำ
ร้านอะไรพี่
ดำ
ลองนี่ลอง
ดึงดึง ใครจะลอง พี่ดอย
สั่งมาแล้ว
พี่ดอสโชว์หนึ่งที ไหนว่าโชว์ดิ
กินไงพี่
ปลาก็บวบแล้วก็เอาน้ำจิ้มเทกินตาม
แต่มันจะเหนียวเหนียวหน่อย
เป็นไงคะ เคี้ยวเลยเคี้ยวดีๆนะ
ก็ยังเป็นอยู่ เพลงอะไรวะ ที่อะไรจำได้ละ
หลังจากที่กินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยอิ่มท้องกันทุกคนแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะ แต่ช่วงที่พวกเรานั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ ก็มีพี่ๆกลุ่มที่ออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อนค่ะไลน์มาบอกว่าที่ระยองฝนตกหนักมาก ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ แต่เราก็คิดกันว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกเลยท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะคะ ก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นเดี๋ยวขี่เรื่อยๆไปก่อนแล้วกัน ตกก็ตกจะได้เย็นสบาย เพราะว่าตอนนั้นนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ พอขี่ออกมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็มีเสียงคำรามมาเบาๆให้ตื่นเต้นกันค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวแวะปั๊มกินกาแฟเติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า จะได้ลุยกันไปยาวๆค่ะ
<laughs> รอดไม่รอด ไม่น่ารอด ครึมขนาดนี้ ตกแน่นอน เตรียมลุย
คิดว่าแฉไหมครับ
ขับเข้าไปหาฝนเนี่ย ดูเลย สภาพนี้ แต่ก็ดีไม่ร้อน
<laughs> พร้อมเปียกไหมครับ
ไม่ตกพี่เมฆปัดตะไคร้ไปแล้ว
โอ้ยน่าจะพายุเข้า พร้อมแฉะไหมครับ นี่
อันนี้เก็บเงินกู้
คิดว่าไง
ไม่ตก
จริงเหรอ จะได้เย็นนะ
ตกนี่ก็เอาตีเหยียบหน้าโต๊ะได้เลย
ขี่เข้าไปหาฝนตัวนี้เปียกแน่ๆ
ถ้าตกแล้วไงนะ
ตีเหยียบหน้าโต๊ะได้เลย
เหยียบหน้าผมโอ้โห
ถ้าไม่อยากให้เปียกต้องยัดใส่ข้อแผด
ปัตตะไคร้ไหมคะ
ปักค่ะ เอามาสักกอหนึ่ง
สักก้อนหนึ่งแล้วเป็นยังไง
พายฟ้าถล่ม
<laughs> เดี๋ยวมันลองมาดูกันว่ามันจะตกไหม สุดยอด
สรุปว่าทริปนี้นะคะ พวกเราตัวแห้งกันค่ะ และตอนขี่กลับนะคะ ก็ถือว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ เพราะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ ก็เลยขี่กลับกันแบบฟินๆเลยค่ะ จริงๆทริปนี้นะคะ เราเดินทางกันมาหลายคันเลยนะคะ แต่ว่าเราก็แยกย้ายกันกลับคนละทางคนละเวลากันค่ะ แล้วแต่ว่าบ้านใครอยู่ใกล้ใครสะดวกแบบไหนเวลาไหนจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอกันทั้งหมดค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ารวมตัวกันได้ดีเฉพาะเวลาถ่ายรูปกับเวลาปาร์ตี้เท่านั้นแหละค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศสนุกๆมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ ท้ายคลิปนี้เรายังมีสรุประยะทางพร้อมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมาฝากพี่ๆกันด้วยค่ะ
สำหรับทริปนี้นะครับ เราเติมน้ำมันไปทั้งหมด 1,700 บาท กับเส้นทางทั้งหมดนะครับ ไปกับ 510 กิโลเมตรโดยประมาณ และก็ยังมีที่เราขี่ถ่ายรูป ขี่แวะกินข้าว และแน่นอนครับสำหรับผมคือมีหลงด้วย อีกรวมๆเกือบ100 โลนะครับ โดยคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองได้ 14 กิโลเมตรต่อลิตรครับ และเราใช้ความเร็วยืนพื้นในการขับขี่อยู่ที่ 140 ถึง 180 โดยประมาณนะครับ และส่วนตัวผมนะครับ ก็ถือว่ารับได้ครับ
และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Weekly Story กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ